สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ FIFA Online สามนะครับ กับ บี บี Channel นะครับ วันนี้เราจะพามาเกิดเปิด เป็นเป็นแพ็ค เบนนักเตะนะครับ รวมปีพิเศษด้วยนะครับ เปิด ค่อนข้าง หลายใบนะ มาเปิดกันเลย จะได้อะไรกันบ้างนะครับ สำหรับผมที่สงสัยนะครับว่าจะเปิดทำไมนะครับเพราะฉะนั้นเปิดกล่องนะครับ พวกกล่องจะเติมตังค์ครับ ไม่มีเงินนะ บุฟฟอน กล่อง อาเบบิยา ผ่านเพอร์ซี่ คัมเบซู เดเรเมซี่ มาสเคราโน ซาเวียลองโซ ตูเร่ ดิเบเรีย โคเซ่ เรกาเซ่ มาเซโร มีเยอะนะครับสำหรับการนี้ เดี๋ยวชมกันเรื่อยๆเลยนะ ฮาเมส ซีที ได้อยู่ได้อยู่มาต่อ ขอไปสำหรับรายการนะครับ ทนทนฟังกันไป คาซิยา
When you keep trying so hard, but you get too far, leaving me behind. And I can't find you up in the sky.
เอสิบครับ โอ้โห เคสโก โอ้ เนี่ย สุดยอด ของฟรีครับ มาครับมาต่อกัน เอลชาราวี เฟไรนี่ เจเบ มาเซโลสิบสี่ที ดิเอโก้ แลมพาร์ด คุ้มแล้วครับคุ้มแล้วของฟรี มาหลักล้าน สำหรับคนไม่เติมนะครับเหมาะสำหรับการดองแล้วมาเปิด ไว้ใช้นี่ฟิลิปลาม มาอีก แม็กซี่โรดิเก มาครับมาต่อกัน ให้ มัดเคราโน บางชื่ออาจพูดถูกพูดผิดนะครับขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ไม่ได้อ่านออกทุกตัวนะ ไม่รู้ทุกคนกันนะครับเปิดครับตัวไปครับยี่สิบเอ็ดใบ อีกรีน เปโร วัตเตอร์สเวล ยาซิคอฟใช่ไหม กาลิเลโอ อาชิโค ชาอุนเมโรเรส เปเรสัน อินเนส สมอลวิง เฟร์โรชอยส์ ลิโอเนลเมสซี่ มาโกรอยส์ ดิดี้ดอกบา นาธาเรียนคายใช่ไหม ก็ ครับ มาต่อกันครับดูยินไปเลย ดาเฟล นานี่ อัมบูเมยอง อือหือ เล็กซิซันเคเอสสิบสี่ที แม็กซี่โรเกต ชูการ์โมริส อันเดรเปโร มาริโอบาโลเตลลี่ คาร์ลอสเตเวส สตริท เอลชาวี แล้วก็
Niti due, treti.
อืม วาเลนเซีย สุดท้ายแล้ว เฮลิกมาคิทยามาคิทาเรียน อ๋อ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Channel บี บี Channel นะครับ อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กัน นะ ทำคลิปต่อๆไปนะครับมาเปิดเรื่อยๆ ครับขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับขอบคุณครับ